วันนี้ก็ พอทำกิจกรรมพิเศษอีกแล้วนะฮะด้วยความว่างแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆกับตัวเองวันนี้ก็จะมาเรียนปั้นเซรามิก เจ้าของเรียนคือพี่แก้ว
ค่ะ
คือคือตอนแรกรู้จักกับพี่ๆเขาที่คอร์สปั้นพระที่ป๊อปอาร์ตนะฮะซึ่งนั่นนะฮะเจ้าของสตูดิโอ
ครูเงยหน้าหน่อยครูโบ
ก็เรียนปั้นพระที่นี่ มาก่อโทเซรามิกที่นี่
ไปไต่มาเลยฮะ
ไต่เรื่อยๆเดี๋ยวไม่รู้เอกที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็วันนี้ก็มาลองดูสักตั้งว่าจะรอดไหม คุณครูฮะ
ครูก่อหันไปหน่อยแป๊บนึงคุณครู
นี่ฮะ นี่ครูก่อนะฮะ
สวัสดีครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เรียนปั้นพระก็คือเรียนกับครูก้องเป็นพี่ครูก่อ คือผมเป็นลูกศิษย์ครอบครัวนี้แหละครับง่ายๆก็คือผูกพันกับครอบครัวนี้มาก งานล่าสุดโดยมีคุณครูประคับประคองอยู่ไม่ห่างนะฮะก็เป็น
นี่คือที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้เลยคือถ้วยถามว่าเป็นชามก๋วยเตี๋ยวอ่ะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวน่ามีชามก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเองนะฮะแต่ผมจำไม่ได้เลยของผมอันนี้จาน
สองอันนั้น
สองอันนี้ฮะ
เออตามเองจำไม่ได้
ช้างจำไม่ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ถูกไหม
อันนี้เป็นแก้วนะฮะนี่จานใหญ่นะฮะ นี่ชาม ตั้งสติก่อนนะฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็คิดว่าเราจะปั้นอะไรดี
ก่อนตั้งศูนย์ตั้งสติ
ครับ <laughs> ครูบอกตั้งสติก่อนด้วยนะฮะโอเค มาเดี๋ยวมาลองดูนะครับมือเปียกตลอดเวลานะฮะมือเปียกดินเปียกนะครับ ลองดูนะ
ตอนนี้พี่เกลือกำลังปั้นอะไรอยู่ครับ
ในใจตอนนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นชามแต่หลังจากที่ปั้นมาคือมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่มุ่งหมายว่าจะเป็นชามมันอาจจะกลายเป็นจานก็ได้ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ฮะจานสองใบที่ปรากฏตรงหน้านั้นได้พิสูจน์แล้วว่าการจะปั้นชามนั้นเราก็ได้จานก็ได้นะฮะ เราต้องดูรูชามเราก่อนว่า รูชามเรามันลึกเท่าไหร่ อาจารย์บอกว่าควรจะ ประมาณนี้ ถ้าถ้าถ้ามันตื้นไปเราทำไงดีฮะ
ครับ
ถ้าก้นมันตื้นไปเราทำไงดี
ทำกระถางครับ
ทำกระถาง ปล่อยไป มันมันตื้นไปฮะ
ตื้นไปอ่าเดี๋ยวบีบด้านข้างเข้ามาครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับตื้นขนาดไหน
อ๋อ
อ๋อไม่ตื้นหรอครับ
ไม่ตื้นนะฮะอย่างนี้ได้นะฮะ
ครับ
โอเค
แล้วเราก็ลากจากด้านในออกมา
ฮะ เอาละตรงนี้แหละทีนี้แหละ ทีนี้แหละ เราก็จะเริ่มดึง โอ้
ที่เคยเคยแบบ หมุนๆอยู่แล้วมันปลิวออกไปไหมฮะ
มี อันแรกเลยที่ลองเมื่อกี้
อืม
ดินหลุดออกมาทั้งก้อนเลย
เพื่อนๆทำไงฮะตกใจไหมครับ
ตกใจครับผมก็ปล่อย ไม่ใช่แล้วฮะไม่ใช่แล้วฮะ เดี๋ยวนะฮะ เออ เออนี่ครับ เออ นะฮะ มันเริ่ม
อันนี้คือลองให้กล้องดูใช่ไหมฮะ
อันนี้เรียกว่าความผิดพลาด เละ เละมากครับเละมากครับ เละมากเราเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัดออกนะคะ
ไม่เป็นไรฮะในวอล์กนี่อับอายบ่อยฮะ ว้าย มันบานออกอีกแล้ว
มันเป็นเพราะมันเร็วป่ะคะ
มันเหมือนมันไม่ตั้งมันไม่เซ็ตตัวตั้งฮะ นี่แหละฮะ ที่บอกว่าเราปั้นชามเราอาจจะได้จานก็ได้ โทษนะฮะเอาใหม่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 แล้วกรอบ
มันสามารถแก้ได้เรื่อยๆเหรอ
ก็ไม่ได้เรื่อยๆหรอกครับแต่มันเหมือนกับว่ามันก็พอจะแก้ได้บ้างแต่ว่า มันก็คือขึ้นฟอร์มใหม่
เวลาเก็บมือขวาต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับเอ้ยมือซ้ายอยู่ข้างหน้ามือขวา ดันใช้อุ้งมือ
แต่ณตอนนี้คือ
อันนี้แตะได้ ดันนี่มันก็จะลง ไล่
มันยกสูงขึ้นไม่ได้กว่านี้อีกแล้วมันน่าจะตั้งได้ประมาณเท่านี้ครับ
แต่ดินยังหนาอยู่เลยพี่ว่า หนักได้อีกอ่ะ
ดึง ดึงขึ้นได้อีกอะ
เออดินมันยังมีความหนาอยู่
แต่มันเหมือนว่าพอมันมันตั้งขึ้นไปแล้วมันจะเสียทรงเลยครับ
หรือว่ามันอยู่ที่มือเรามันจะต้องให้มันแบบตั้งประคองสูงอ่ะแล้วต้องใช้นิ้วโป้งดึงไหมเมื่อกี้ครูก็สอนว่ายังไง
ดึงนะครับแต่ว่าพอดึงขึ้นแล้วมันไม่ขึ้น
แล้วก็ต้องประคองแบบต้องประคองทั้งฝ่ามือฝ่ามือใหญ่ๆ
ช่างแตกต่างจากตอนมีครูซะเหลือเกิน
ลองข้าว
นี่หนึ่งเดียวในโลก
เสร็จแล้ว ไอ้ข้างข้างนอกครับอย่าอยู่ด้านนิดนึงครับ ไอ้ ฐานข้างนอกเนี่ยของเราอยู่ประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวก็เผาแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาลงสีจะเอาผลงานให้ดูนะฮะว่าอันนี้คือทำเองล้วนๆนะฮะ ส่วนอันนี้ มีครูช่วย มีครูช่วย
แล้วไหนของตัวเองฮะ
ทำเอง
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา ปลายนิ้ว
มันช่างต่างกันแบบนี้
เราก็จะบีบมันเข้ามา แล้วเราก็จะกำ
ค่อยๆฝึกกันไป ของนี้ไม่ต้องใจร้อน วันหนึ่งเราจะเก่ง ดินนี่มันซักออกใช่ไหมครับพี่
ออกค่ะ ออกค่ะ
สบายใจ
น้องรามมาน่าจะเลอะพอๆกัน
รามน่าจะชอบกิจกรรมนี้รามน่าจะชอบ คือเด็กๆก็เรียนได้นะฮะเด็กสุดที่มาเรียนอายุเท่าไหร่ครับพี่แก้ว
แปดค่ะแต่ตอนนี้มีเจ็ดมาขอ
มีเจ็ดขวบเขามาขอเรียนคือสนุกนะเด็กเขาได้แบบกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ได้ฝึกด้วยก็ได้ได้ฝึกสมาธิด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบทำงานศิลปะมันก็จะมีความอ่อนโยนในหัวใจ
ใช่ กำลังผ่อนคลาย
นะฮะใครที่สนใจก็ สมัครมาได้ของพี่แก้ว
ค่ะ
เขียนสตูดิโอ
ยินดีค่ะเขียนสตูดิโอค่ะวัชรพลค่ะ
นะครับ เข้าไปที่ Facebook เลยฮะเขียนสตูดิโอวัชรพล
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะเรียนปั้นเซรามิกนะครับใครอยากเรียนปั้นพระวาดภาพ Pop Art ก็ได้นะฮะ Pop Art Studio นะครับทั้งสองที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่เรียนศิลปะที่สนุกมากหนึ่งคอร์สก็มีอาหารการกินพร้อมนะครับฉะนั้นก็สมัครมาได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะฮะปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้ไปเผา เผาก่อนหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ครั้งหน้ากลับมาเดี๋ยวจะต้องเพ้นท์แล้วก็เคลือบสีแล้วเดี๋ยวเอารามมาด้วยให้รามมาระบายสีจานเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเจอกันครับที่หน้าเจอกัน
คว้าขึ้นมาค่ะแล้วก็ต้องต้องต้องขุดนะเดี๋ยวพี่แก้วอะไรแข็งๆให้เพราะว่าห้ามใช่ใช่ใช้ไม้ลูกชิ้นก็ได้นี่มันเดี๋ยวไม่ยอม
ปั๊มไปแล้ว
คือต้องต้องมีต้องมีเนื้อสีอย่าเป็นแค่บนบน
ไปแล้วฮะ ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ